สร้างเงินฟรีโดยไม่ต้องมีทุนทำแบบนี้ ถ้าวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่อยากจะสร้างเงินสร้างรายได้ แต่ติดที่ว่าตัวเองไม่มีทุน ไม่มีเงินทุนหนึ่งสิ่งที่คุณต้องทำคือการฝึกใช้สมองเยอะๆ วันนี้คุณต้องรู้ก่อนว่าเงินฟรีมันอยู่บนออนไลน์ ถ้าวันนี้คุณต้องการอยากจะสร้างเงินจากออนไลน์ สิ่งที่คุณต้องมี หนึ่ง. คุณต้องหาความรู้ คุณต้องรู้ว่าคนที่เขาหาเงินฟรีๆหรือสร้างรายได้บนออนไลน์ เขาทำอะไรกัน ไม่ว่าจะเป็นการทำนายหน้า การไลฟ์ขายสินค้าให้กับเจ้าของแบรนด์ เมื่อคุณรู้ว่าสองสิ่งนี้มันจะทำให้คุณสามารถสร้างเงินได้ โดยที่คุณไม่ต้องลงทุน สอง. คุณไปสร้างทักษะก่อน ไม่ว่าจะเป็นทักษะในการขาย ทักษะในการทำคอนเทนต์ ทักษะในการไลฟ์ เมื่อคุณมีทักษะในการขาย ทักษะในการทำคอนเทนต์ ทักษะในการไลฟ์ มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่สร้างเงินได้ ดังนั้นให้คุณโฟกัสที่การสร้างทักษะก่อน อย่าเพิ่งโฟกัสที่การสร้างเงิน เพราะถ้าวันนี้คุณยังไม่มีทักษะ มันจะทำให้คุณสร้างเงินไม่ได้ คุณต้องไปฝึกทักษะด้วยการหาสินค้าที่อยู่ใกล้ๆตัวคุณ โดยไม่ต้องสนใจว่ามันจะขายได้หรือไม่ได้อะไรที่คุณใช้เป็นประจำ เอาออกมาฝึกรีวิว เอาออกมาฝึกขาย เอาออกมาฝึกไลฟ์ขาย แล้วดูว่ามีคนสนใจต้องการอยากจะซื้อสินค้าจากคุณไหม เมื่อมีคนสนใจทักมาอยากจะซื้อหรือต้องการที่จะซื้อสินค้าจากที่คุณไลฟ์ มันจะทำให้คุณรู้ว่าคุณสามารถสร้างเงินฟรีๆจากทักษะที่คุณฝึกขึ้นมาได้ แล้วคุณค่อยเริ่มต้นทำนายหน้าด้วยการไปเป็นพันธมิตรกับเจ้าของแบรนด์ที่เขาเปิดให้คุณเป็นพันธมิตรในการทำการตลาดให้กับเขา หรือในการไลฟ์ขายสินค้าให้กับเขา มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่สร้างเงินฟรีๆได้จากการทำออนไลน์ ถ้าวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนที่ไม่มีทุน คุณต้องเริ่มต้นจากการหาความรู้และสร้างทักษะก่อนที่จะสร้างเงิน เมื่อไหร่ที่คุณมีทักษะ คุณจะสร้างเงินได้ เพราะเงินจะวิ่งเข้าหาคนที่เชี่ยวชาญ คนที่เก่งในเรื่องนั้นๆ มันจึงทำให้คุณสามารถสร้างเงินได้แม้คุณไม่มีทุน อยากได้ความรู้ดีๆในการสร้างเงินบนออนไลน์ กด Follow กดติดตามครูไก่โต้งไว้นะครับ แล้วครูไก่โต้งจะเอาความรู้ในการสร้างเงินบนออนไลน์มาฝากพวกเราทุกคน